การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2566 1. ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาปลอดภัย นำระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center มาใช้แก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยของนักศึกษา ครูและบุคลากร พร้อมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาตามมาตรการ 3 ป.ได้แก่ การป้องกัน การปลูกฝัง การปราบปราม โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้มีนักศึกษา มีคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เพื่อสร้างความปลอดภัยที่ดีให้กับนักศึกษา เช่น กิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษาปลอดสารเสพติด โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โครงการขยายผลการส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษากศน.ด้วยกระบวนการกีฬาต้านยาเสพติด ทั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ได้รับรางวัล หน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มอันดามัน ประจำปี 2566 จำนวน 2 แห่ง และได้มีสถานศึกษาผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง 1 แห่ง และระดับเงิน 4 แห่ง 2. ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้สะดวกและรวดเร็ว สามารถทำกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยให้ครูผู้สอนเน้นสร้างทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับนักศึกษา ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ได้จัดทำระบบเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ศูนย์เรียนรู้ออนไลน์ สกร.ตรัง ตรัง Learning Center 2. ระบบห้องเรียนเสมือน ตรัง Learning System 3. ระบบสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียน จากระบบเทคโนโลยีดังกล่าว ช่วยให้นักศึกษาทำกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนรู้ได้สะดวก รวดเร็ว ส่งผลให้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง มีค่าเฉลี่ย NNET ภาคเรียนที่ 1/2566 2565 ที่ 40.05 ผ่านเป้าหมายขั้นมาตรฐาน และมีค่าเฉลี่ย NNET ภาคเรียนที่ 2/2565 ที่ 43.20 ผ่านเป้าหมายขั้นสูง ทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพครูในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ครูได้มีความรู้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ในเชิงรุก บูรณาการความรู้ ตลอดจนจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงาน 3. ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ได้สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย ดังนี้ 1. จัดการศึกษาให้กับนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1/2566 จำนวน 5,821 ราย 2. จัดการศึกษาเพื่อผู้พิการ ภาคเรียนที่ 1/2566 จำนวน 176 ราย 3. จัดอบรมอาชีพให้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งมีประชาชนผ่านการอบรมอาชีพจำนวน 5,730 ราย 4. ส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะทางกาย จิต และสมองให้กับผู้สูงอายุ จำนวน 513 ราย 4. ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้นที่เน้น New Skill Up Skill และ Re-Skill ที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ความต้องการของตลาดแรงงาน และกลุ่มอาชีพใหม่ ส่งเสริมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สนับสนุนให้สถานศึกษาทุกแห่ง จัดการศึกษาอาชีพให้แก่ประชาชนใน 5 กลุ่มอาชีพ ได้แก่ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม คหกรรม และอาชีพเฉพาะทางหรือการบริการ เพื่อให้ประชาชนจังหวัดตรังได้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพที่ตรงความต้องการของตนเอง และให้ประชาชนจังหวัดตรังได้มีรายได้ ลดรายจ่าย มีอาชีพ มีงานทำ ตลอดจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ยกระดับผลิตภัณฑ์ สินค้า บริการ จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นส่งเสริม ความรู้ สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาด ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ตลอดจนเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ และช่องทางการจำหน่าย ทั้งนี้ได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์ บริการกศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปี 2566 ที่ผ่านการฝึกอาชีพ จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดังกล่าว สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย สามารถเข้าร่วมจัดงาน สัปดาห์สร้างสุขกศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2566 เพื่อประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานของหน่วยงาน สถานศึกษาในสังกัดตามนโยบายของสำนักงานกศน.โครงการประกวดคลิปวิดีทัศน์ภาษาเพื่ออาชีพประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับจังหวัดตรัง และระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มอันดามัน เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดตรัง บุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ทุกระดับเกิดความรู้ความเข้าใจในภารกิจโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ และเพื่อประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการดำเนินงานโครงการที่สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการฟัง พูด และการสื่อสาร พร้อมทั้งสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตประจำวันได้ และเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรม เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงาน สถานศึกษา และสาธารณชน ซึ่งสกร.อำเภอหาดสำราญได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีทัศน์ภาษาเพื่ออาชีพ ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มอันดามัน 5. ด้านการพัฒนาบุคลากร 1. โครงการพัฒนาศักยภาพ บุคลากรด้านประชาสัมพันธ์ งานส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะในการเขียนข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์งานส่งเสริมการเรียนรู้ สามารถจัดทำและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และประชาสัมพันธ์งานส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านรายการวิทยุ และสื่อออนไลน์ได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนสร้างการรับรู้ ข้อมูลการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาตลอดชีวิตให้กับนักศึกษาและประชาชน 2. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การดำเนินงาน และการออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ ในพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 เสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านกฎหมาย และวินัยของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มสมรรถนะให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง เพื่อให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู มีความรู้ ความเข้าใจ และมีสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ในการพัฒนางาน PA และสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์ PA ตลอดจนได้วิเคราะห์และทบทวนการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเพื่อใช้เป็นแนวทางและวางแผนการจัดทำข้อตกลงการพัฒนางาน PA 3. โครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษากศน.ด้วยกระบวนการกีฬาต้านยาเสพติดจังหวัดตรัง กศน.เกม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษากศน.ได้มีโอกาสแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ความรู้ความสามารถ ความสามัคคี ความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และพัฒนาทักษะด้านกีฬาให้กับเยาวชนในจังหวัดตรัง และเพื่อคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนของกศน.จังหวัดตรัง ไปแข่งขันกีฬากศน.เกม ในระดับภาคใต้และระดับประเทศ ตลอดจนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรด้วยกระบวนการกีฬา ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี สร้างสุขภาพที่ดี การเอื้ออาทรต่อกัน ระหว่างผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา 4. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะสำหรับผู้บริหาร หลักสูตร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการบริหารและจัดการสถานศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ ความสามารถด้านการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี ในการบริหารและการจัดการงานราชการ รวมทั้งงานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาในระบบออนไลน์ ให้ครบถ้วน และเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย และเป็นผู้นำด้านการนำอุปกรณ์เทคโนโลยี และระบบสารสนเทศ เข้ามาบริหารและจัดการงาน แก่ข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ จากการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 6. ด้านการพัฒนาระบบราชการ การบริหารจัดการ และการบริการภาครัฐ นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว และความสะดวกต่อการทำงาน โดยอบรมให้ความรู้ และทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ แก่บุคลากรในสถานศึกษา เพื่อให้บุคลากร รู้ และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์ ซึ่งมีเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้นำมาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น ระบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนออนไลน์ ระบบห้องเรียนเสมือน ตรัง Learning System การประชุมและจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Google Meet Zoom Meeting Microsoft Teams Group Line การใช้โปรแกรม Google Sheet Google Form สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรม มาใช้ในการบริหารจัดการของงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตลอดจนมีการประเมินคุณภาพและความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ หรือ ITA และประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง และสถานศึกษาในสังกัดได้ปฏิบัติภารกิจตามนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เป้าหมายตามนโยบาย โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกระดับตั้งแต่ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งช่วยให้การจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง เป็นที่ยอมรับและประจักษ์ในผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพวกเราชาวสกร.จังหวัดตรัง